โค้ชอ๊อตแก้จุดอ่อน วอลเลย์บอลหญิงไทย ใน VNL สองพันยี่สิบห้า ก่อนลุยซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรแก้จุดอ่อน วอลเลย์บอลหญิงไทย ใน VNL สองพันยี่สิบห้า ซ้อมรับทีมชายไทยก่อนลุยซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ กค หกสิบแปด โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอัปเดตความเคลื่อนไหวการฝึกซ้อมเตรียมทีมลุยวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ห้า ที เอช ซี บิทวีลีก สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม ณ จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย โค้ชอ๊อตกล่าวว่าตอนนี้เราเตรียมฝึกซ้อมในช่วงเตรียมแข่งซีวีลีกหลักๆคือทำสิ่งที่จำเป็นและสำคัญในการแก้ข้อบกพร่องในการแข่งขัน VNL ทั้งการทำ side out มันหมายถึงว่าตั้งแต่การรับเสิร์ฟเลยแล้วก็ความสำเร็จในการทำ side out คือการทำเปลี่ยนเสิร์ฟคุณภาพของการรุกก็ต้องดีอันนี้พยายามทำอยู่แต่ว่าสองสัปดาห์นี้อาจจะตื้อหน่อยเพราะว่าผมได้ใส่ load ในเรื่องของฟิตเนสมากขึ้นเพิ่มเซตมันจะทำให้กล้ามเนื้อไม่ล้าหน่อยแต่ว่าผ่านไปสองสัปดาห์สัปดาห์ที่สามน่าจะดีขึ้นเราก็จะปรับในเรื่องของร่างกายในเรื่องของยุทธวิธีก็จะมีประมาณนี้เรามีทีมผู้ชายมาเป็นผู้ฝึกซ้อมให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเน้นในเรื่องของการทำ break point เช่นผู้ชายจะตีให้พวกเรามีความรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าเราต้องเตรียมแข่งกับทีมที่มีอีกความสามารถในระดับที่ดีในซีวีลีกสิ่งนี้ก็จะเตรียมตัวต่อเนื่องสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยในส่วนของซีวีลีกในสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คงจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวของนักกีฬาทุกคนมีใครมีความเหมาะสมที่จะเล่นใน week ที่หนึ่งแล้วก็ week ที่สองในเรื่องของแผนการเตรียมการ